สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากิน Hot Cup Black Shabu กันนะครับ เอ่อเด็กแกะ ก็ค่อนข้างจะเสียงดังนิดหน่อย เขาทำอะไรกันอืม แกะ ก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงจะใส่อะไรก็ได้นะ ผมคิดอะไรไม่ออก มีแค่นี้ แล้วก็ต้องมีน้ำ ช้อนมาให้ เครื่องปรุง ถุงร้อนอืม ต้องแกะก่อน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เลย มันจะแกะเลยอืม อืมอันนี้ มีเครื่องปรุง แล้วก็พวกอ่าเครื่องแห้ง หยิบอนุญาตนี่นะ สาหร่ายปะ ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ใส่เหมือนกัน ก็แกะ แกะก่อนยังไม่ต้องใส่ เฮ้ยแกะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็แกะ มาประมาณนี้ นี่ แล้วก็เอาไปใส่ก่อน ยังไม่ใช่ตอนนี้ นี่ อาจจะต้องใส่น้ำ ใส่น้ำนี้ก่อนให้ประมาณไม่ต้องเลยมาก นะ ต้องจากใส่น้ำนี้เลย ประมาณนี้หรือเปล่าประมาณนี้ ประมาณขอบถึงขอบตรงนี้เห็นไหม ขอบไหม ผมก็จะเทเลย อ่ะประมาณนี้จะพอดีแล้ว แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ผมใส่แค่นี้ อืมอืมใส่ แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องปรุงด้วย อืม เยอะๆ อืม เดี๋ยวผักไงมันก็ ดูดน้ำ เว้นช่องว่างหน่อย ไม่ได้ใส่นี่ ก่อนอื่น อืมมือ อืม ขออนุญาต มือลื่นมาก เปียกน้ำ น้ำแทบล้น ลองนะ เดี๋ยวมันทะลุ อ่ะทีนี้เราก็จะมา เยอะจริงๆอะไรวะเนี่ย เราขยะออกลงมาก่อน อ่ะ แล้วมาใส่น้ำมัน ใส่น้ำประมาณ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ให้ขอบขอบไม่งั้นมันจะเดือดเร็ว มันจะมีเวลากระเดือดมัน ประมาณนี้ แล้วก็เอา นี่ใส่ อ่ะ นี่ร้อนแล้วอืม เราก็รอ สักครู่ รอประมาณถึงห้าถึงสิบนาที ดูควันดูควันที่พุ่งมาเห็นไหม มีควัน อู้ ฟู่เลย รอ ผ่านไปห้านาทีเราจะเปิดดู อือร้อนมาก ลองคน นี่มันห้านาทีกำลังพอดี เดี๋ยวผมจะปิดต่อแล้ว อีกห้านาที อยู่ดีก็ดับ โอ้สับจากอืม เปิดอีกรอบนึง เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว อืม ผมรู้ว่ากี่นาทีแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะประมาณ สิบสอง สิบสาม เอาละประมาณได้ที่ละมา สิบนาทีละ อืม ดูนี่อืมกลิ่นหอมมาก อืม อืม เห็ดปะไม่ใช่สาหร่ายให้เป็นเห็ด อ๋อเห็ด อืม จริงซีนี่เอง อืมเห็ดมันคือเห็ดนะผม ผมก็ใส่ผักนิดหน่อย จะเขี่ยโต๊ะ อืม เปลี่ยนมุมก่อนอืม ขออนุญาตกินนะครับกิน อืม หอม หอม ชาบูดำน้ำดำอืม ดูเส้น รับประทานนะครับ อิตาดากิมัส อืม น้ำซุป ซุปเป็นน้ำดำ น้ำ อร่อย ไม่ได้ลองดูเห็ด จะกรุบไหม อืม ก็ไม่ได้แบบกรุบๆหาก็ เหนียวเหนียวไม่ได้เหนียวมากแบบ กรุบกำลังพอดี กินได้ครับ อีกสักคำ โอ้ยร้อนมาก เนี่ยใส่น้ำนิดเดียวนะร้อนเลยนะ อนุญาตนะครับ ความจริงแล้วผมถนัดเกียบนะ ไม่อยากไป เอาอันนี้เลย เดิมคลาสสิกอืมก็กรอบสุกพอดีครับ สุกพอดีเนี่ย เหมือนเขากะมาแล้วอะ น้องหมกพอดีนะ อืม ให้ผ่านครับผมผมให้ผ่าน ก็ใครที่สนใจก็ อย่าลืม อ่าติดต่อติดต่อด้านล่างครับ ที่ด้านล่างเลย นะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ แล้วยังมีรสต่างๆอย่างเช่นหม่าล่า หรือไม่ก็ อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ต้มยำอ่ะมันคล้ายๆต้มยำ ก็ไว้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ